สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับนัทนะครับวันนี้มีรถคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด มาแนะนำนะครับก่อนที่จะแนะนำนะครับก็ฝากเตือนภัยสำหรับคนที่ชอบรถถูกราคาถูกนะครับสำหรับ สี่สิบ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคา สามแสนหกหมื่น บาทได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นหน้าหลังนะครับอย่าไปหลงเชื่อในเพจต่างๆนะครับรถที่ สี่สิบ ลงแสนกว่าบาทหรือ สองแสน กว่าบาทนะครับให้เวลาที่จะเวลาที่เราจะซื้อรถให้เห็นหน้าพ่อค้าเลยครับอันดับแรกนะครับชัดเจน สอง หน้าเล่ม สาม นะครับถ้าจะจองออนไลน์นะครับก็ต้องสามารถวิดีโอคอลเพื่อสามารถดูรถได้นะครับเข้าเรื่องของเรานะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี หกสอง ครับเป็นรุ่น คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด รถเครื่องยนต์ สาม สูบนะครับสองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อรถถือว่าสีเดิมสภาพสวยนะครับเป็นรถลานประมูลครับตัวนี้นะครับรถใช้งานก็ไมล์แท้ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ชั่วโมงการทำงานนะครับ ห้องคลัตช์นะครับตัวนี้มีการตัดท่อนคลัตช์เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับผานพวนนะครับสองสองห้า อี โป นะครับ ท้ายนะครับตรงนี้จะเป็นแขนหลังแบบก้ามปูนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้คันนี้ไว้ใช้งานนะครับราคาเพียง สามแสนหกหมื่น บาทนะครับเราแถมท่อซิ่งให้หนึ่งใบแล้วก็จัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกไปพี่ซี่ครับ วันนี้ก็ทดสอบโดยพี่ซี่นะครับก็อย่าลืมเปิดไฟเปิดไฟเลี้ยวบีบแตรนะครับให้ครบเรียบร้อยนะครับรถคันนี้ผมรวมเช็คจุดรั่วซึมเช็คสลักคานใบมีดนะครับเช็คระบบไฟให้นะครับ อ่าเช็คคือระบบพร้อมใช้ครับจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ สวยๆเลยครับ แปดเกียร์ด้านหน้าแปดเกียร์ถอยครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปดครับเกียร์ shuttle ไป ย้อนแสงครับเป๋นิดนึงนะครับ ผ่านไม่ได้ตั้ง นะครับรถบิดเลยนะครับ ก็ให้ดูนะครับให้ดูในระบบนะครับโฟร์วิวต่างๆนะครับทำงานปกตินะครับเครื่องเกียร์เงียบนะครับเฟืองท้ายไม่หอนนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามหรือเข้ามาลองรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ดูงานดันครับ เสียงเครื่องเพราะๆนะครับ ทางร้านเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับตัวนี้คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับระบบไฮดรอลิกต่างๆสมบูรณ์นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเพลาปั่นท้ายก่อนเลยครับอันดับแรกปั่นท้ายก่อนพี่ซี่ โอเคนะครับ ไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์นะครับเดี๋ยวผมใส่รางเครื่องมือให้ใหม่ครับ ใหม่ชั่วโมงขึ้นปกตินะครับอ่า เครื่องไม่ไอนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อครับ เดิมๆโรงงานนะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูน้ำครับ น้ำไม่ดันนะครับ อ่า สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี หางไม่ตกไม่ย้อนนะครับสามสูบสองเพลาโฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ